กาย น้าขอโทษนะ
ขอโทษเรื่องอะไรครับ น้าก็ น้าอย่าทำแบบนี้ น้ากำลังจะแต่งงานกับแม่กายนะครับ แล้วน้าก็กำลังจะเป็นพ่อเลี้ยงกายด้วยอะ
แต่น้าทำทุกอย่างเพื่อเราสองคนนะ
น้าแต่งงานกับแม่แล้วมันเกี่ยวกับกายตรงไหนอะ
น้าอยากจะอยู่ใกล้กายไง กายคิดดูสิ ถ้าน้าแต่งงานกับแม่กาย น้าก็จะย้ายไปอยู่บ้านกาย แล้วเราก็จะได้อยู่ใกล้กันทุกวัน
สรุปน้ารักกาย หรือน้ารักแม่กายกันแน่อะ
การที่น้าทำทุกอย่างเพื่อให้เราอยู่ใกล้กัน กายคิดว่าไง เวลาที่น้าอยู่ใกล้กายน้ามีความสุขมากที่สุดเลย น้าได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วกายล่ะ มีความสุขไหมที่ได้อยู่ใกล้น้า
ตอนนี้ กายไม่รู้อะไรเลย
ลองกอดน้าสิ แล้วกายจะได้รู้คำตอบของหัวใจตัวเอง เป็นไง สบายใจขึ้นแล้วยัง
ครับ
หลังจากที่น้ากับแม่แต่งงานกันนะ เราก็จะรวมบริษัทกัน แล้วก็จะสร้างโรงงานใหญ่ๆไว้รอนายทุน เพื่อที่จะ ทำสินค้าขึ้นมาขายทั่วประเทศเลย อีกหน่อยกายก็จะกลายเป็น คุณกายอายุน้อยร้อยล้านแล้วนะ
ธุรกิจของน้ากับแม่ ไม่เห็นจะเกี่ยวกับกายซะหน่อย เดี๋ยวสักวันหนึ่งกายก็ไปหาทำอะไรของกายเอง
แต่คนที่จะต้องสืบทอดมรดก ก็มีแค่กายคนเดียวนะ อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นต้นทุนที่ดีไม่ใช่หรอ
กายถามจริงๆนะ ถ้าไม่มีเรื่องรวมบริษัทเพื่อนายทุนอะไรเนี่ย น้าอยากจะแต่งงานกับแม่กายอยู่หรือเปล่า
ถ้าให้ตอบตรงๆก็ คงไม่หรอก น้าเลือกที่อยากจะอยู่กับกายมากกว่า
กาย แม่สวยไหมลูก กาย
ครับ อะไรนะครับแม่
คิดอะไรอยู่อะ
กายมองแม่เพลินไปหน่อยอ่ะ
แม่สวยไหมล่ะ
สวยครับ
ว้าว คุณสวยมากรู้ไหม
ต้องสวยสิคะ คุณก็หล่อมากด้วย ต้องฝากขอบคุณคุณพายนะคะ ที่หาร้านเช่าชุดแต่งงานได้ถูกใจมากๆเลย ตอนที่เห็นในรูปอะก็ว่าสวยแล้วแต่พอได้ลองชุด มันสวยมาก ชุดนี้นะกายสวยไหม
แม่ใส่ชุดไหนก็สวยทั้งนั้นแหละครับ
หูย ปากหวานนะเราอะ ว่าแต่กายอะไม่หาชุดสักชุดใส่ไปงานเหรอลูก
นั่นน่ะสิ งานแต่งงานของน้ากับแม่ทั้งที กายก็ต้องหล่อให้สุดนะ
ใช่ แล้วงานเนี้ยดีไม่ดี แม่อาจจะได้ลูกสะใภ้เพิ่มขึ้นมาสักคนละมั้ง
ที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน